สวัสดีครับ มาพบกับครูเจ๋งอีกเช่นเคยนะครับ กับวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า และเนื้อหาที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ก็คือเรื่องความหมายโดยตรงและความหมายโดยนัย ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปกันเลยครับ ก่อนอื่นนักเรียนต้องรู้ก่อนว่าคำไทยนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่เราใช้ติดต่อสื่อสารกัน คำอาจมีความหมายได้หลายอย่าง และอาจเปลี่ยนแปลงได้ตามการนำไปใช้ในการสื่อสารกัน เมื่อนักเรียนนำคำมาเรียงเข้าประโยค จะมีความหมายตามเจตนาของผู้ส่งสารนะครับ เมื่อทราบกันแล้วว่าคำมีสิ่งสำคัญอย่างไร ต่อไปเรามาดูคำที่มีความหมายโดยตรงกันนะครับ คำที่มีความหมายโดยตรงก็คือคำที่มีความหมายแปลตามรูปศัพท์ หรือแปลตามความหมายในพจนานุกรมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า เก้าอี้ ก็หมายถึงที่สำหรับนั่งมีขา สามารถยกไปมาได้ ดาว หมายถึงสิ่งที่มองเห็นบนท้องฟ้าเวลากลางคืน มีแสงระยิบระยับ คำว่าลิง หมายถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีลักษณะคล้ายคน ชอบห้อยโหนอยู่บนต้นไม้ และตัวอย่างสุดท้าย คำว่าเปรี้ยว หมายถึงมีรสชาติอย่างมะนาว เป็นต้นนะครับนักเรียน คำที่ครูยกตัวอย่างมา จะเห็นว่าเป็นคำที่มีความหมายตามพจนานุกรม นั่นก็คือมีความหมายโดยตรงนั่นเอง ต่อไปเรามาดูคำที่มีความหมายโดยนัยกันนะครับนักเรียน ความหมายโดยนัยก็คือ ความหมายของคำที่ไม่ตรงตามรูปคำ ส่วนมากมักใช้เป็นคำเปรียบเทียบหรือเป็นสำนวนนะครับ ครูขอยกตัวอย่างคำว่า เก้าอี้ มาดูตัวอย่างประโยคนะครับ เขาสมัครเลือกตั้งเพื่อชิงเก้าอี้นายก คำว่าเก้าอี้ในประโยคหมายถึงตำแหน่งนะครับ ต่อไปตัวอย่างคำว่า ดาว มาดูตัวอย่างประโยคนะครับ เด็กหญิงชมพู่เป็นดาวเด่นในห้องเรียน คำว่าดาวในที่นี้หมายถึงมีความโดดเด่นในด้านใดด้านหนึ่ง และอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือคำว่า เปรี้ยว มาดูตัวอย่างประโยคนะครับ ผู้หญิงคนนั้นแต่งตัวเปรี้ยวมากเลย คำว่าเปรี้ยวในที่นี้จะเปรียบเทียบกับการแต่งตัว จะหมายถึงแต่งตัวมีรสนิยม ทันสมัยนั่นเอง นักเรียนสังเกตเห็นไหมครับว่าตัวอย่างที่คุณครูยกมา ทั้งตัวอย่างของคำที่มีความหมายโดยตรง และคำที่มีความหมายโดยนัย เป็นคำที่เขียนเหมือนกัน แต่มีความหมายแตกต่างกัน เป็นเพราะการนำไปใช้เพื่อการสื่อสาร ว่าเราจะใช้สื่อความหมายโดยตรง หรือจะสื่อความหมายโดยนัย ดังนั้น การสังเกตว่าคำมีความหมายโดยตรง หรือมีความหมายโดยนัย จะขึ้นอยู่กับการนำไปใช้เพื่อการสื่อสารนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียน กับคำที่มีความหมายโดยตรง และคำที่มีความหมายโดยนัย อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ